Give it to me, baby. Give it to me, baby.
สวัสดีครับผมมิดแว่นนะครับ ตอนนี้อยู่อินเดียกำลังจะกลับบ้าน รู้สึกแย่มากครับ อากาศแม่ง จริงๆครับ
กูว่าถ้าเกิดนั่งแล้ว
คือจ้างผมมารอบหน้าไม่มาครับ
ทำไมครับ
แย่มากครับ
ถ้าเกิดเงินมา
แมลงวัน30,000ยุงอีก3 ล้าน คือแบบ แม่งคนขับรถแม่งหลับอีกอ่ะพี่ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ช็อตนั้นเหี้ยจริง
ทำไมหลับ
แม่งโอ้โห
ขามาเหรอ
ใช่พี่ขับมา แม่งแย่
ไม่ง่วงไง
แบบเหมือนมันมีความสามารถพิเศษคือหลับไปด้วยขับไปด้วยได้ ก็ไม่มาแล้วครับ แย่มากอินเดีย
แล้วทำไมได้ที่สองวะ
ได้ที่สองเพราะแม่งยุงเยอะไง แม่งแข่งไปแม่งยุงแดกแดกตีนแดกเนี่ยแดกขาเนี่ย โหแย่พี่บอกก่อน
นี่เป็นไง service เทพ
โอ้ thank you
Thank you.
Thank you yeah
Okay, thank
oh very very good ชา yeah very good
Excuse me, sir.
ราชาสัตว์อะ
ร้อนนะมึง
น้ำอะไรวะดูดิ
แม่งเอาน้ำคูให้กูแดกเนี่ย
น้ำคลองอะนะ
แล้วนี่การมาของอาห้านี่ได้ข่าวว่าจะมาแบบยึดกิจการพี่แว่นเลยใช่ปะ
ใช่พี่ก็กลับไปเขาก็ไล่พี่ออกแล้ว ก็เอาผมแทน คือพี่ไม่โกรธผมนะก็เอาพี่ออกแล้วเอาผมแทนเนี่ย
มีอะไรฝากถึงพี่แว่นไหม
ก็อร่อยดีก็ ถ้าไม่พอใจก็ต่อยกับผมห้องครัวได้ หรือยัง
เอาเหรอ
ผมล้อเล่นพี่
มีอะไรฝากถึง
ดูผมด้วย เสื้อคลุมอะไรเนี่ย manager เนี่ย
มีอะไรฝากถึงแฟนๆชาวไทยไหมอะ
ฝากถึงแฟนอาห้าชาวไทยหน่อย
ก็ถ้าวันนี้ถ้าผมไม่ถึงไทยก็ตามหาผมในอินเดียด้วยนะครับ คือ
คือจะพูดหรือจะกินวะเนี่ย
ทั้งสองอย่างครับ
อร่อยวะ
ก็ดีครับก็มันอร่อยสุดแล้วไม่มี
มีเล็บมีเล็บอยู่ในนั้น
แม่งมีเล็บด้วยในไข่เมื่อเช้าอ่ะแม่งเล็บบังอ่ะ โอ้โหคีร้อนบอกว่าขนมปัง แม่งมาเป็นหืม แดกแม่งจะอ้วก คือเอางี้ผมเดินเข้าไปหยิบช้อนในห้องครัว แม่งหนูกำลังอยู่บนช้อนอ่ะโอ้โหแบบพี่บ้านรู้สึกไงครับ ตอนเห็นหนู
พูดไม่ถูก
โอ้โหแม่งคงแบบ
ไอ้นี่ช็อก สตันไป3
โอ้
วิ
ก็กลับไปก็เอาอาฮีวาแดกกันนะครับ เฮ้ยใช่ป่าวะ
นั่นแหละไอ้ที่ว่า
ราชามาก